สวัสดีช่องน้องฉงายฉายละครสั้นแล้วนี่ก็คือรถของหนู Suzuki Caribbean เอส เจ สี่หนึ่งสาม สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่หนูขับเจ้ารถคันนี้ลุงแดงไปเที่ยวงานทุเรียนที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเนื่องจากลุงแดงเนี่ยมันไปไม่ถึงงานมันเสียอยู่ข้างทางค่ะทำให้หนูต้องลากมันกลับมา ซึ่งงานนี้เนี่ยก็มีทุกคนหลายคนบอกให้หนูขายมันทิ้ง แต่ด้วยความรักและความผูกพัน นี่นะคะทุกคนวันนี้หนูจะเอาลุงแดงมาขนของเหล่านี้นะคะ แล้วนี่นะลุงแดงแกก็ทำสำเร็จขนของได้หมด มันยิ่งทำให้ความรักที่หนูมีต่อลุงแดงเพิ่มมากขึ้นทำให้หนูตัดใจขายลุงแดงไม่ได้ มันจึงเป็นที่มาของภารกิจในคลิปนี้ ภารกิจพิชิตฝันกับรถเจ้ากรรมนายเวร คือหนูเนี่ยหลังจากครั้งที่แล้วที่ลุงแดงมาเสียแล้วลากกลับมาหนูก็ใช้เงินในการ service รถไปค่อนข้างเยอะทำให้หนูเนี่ยเหลือเงินนิดเดียวแล้วก็หนูจะต้องใช้เงินอย่างประหยัด เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหนูเนี่ยเหลือเงินกี่บาทหลังจากที่ซ่อมรถ แล้วเงินที่เหลืออยู่ตอนนี้นะคะ หนูจะต้องใช้เป็นระยะเวลาทั้งหมดด้วยกันสามวัน ไปดูภารกิจพิชิตฝันกับรถเจ้ากรรมนายเวร เอาละค่ะ แล้วนี่ก็คือกระเป๋าตังคู่ใจใบน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งนับกันนะในเนี้ยมีแต่เหรียญทั้งนั้นเลย มาดูกันว่าเอ่อในกระเป๋าใบนี้ของเรานะคะ จะเหลือเงินกี่บาทนะ เราจะใช้เงิน ทั้งหมดในกระเป๋าเนี้ย เอ่อสามวันด้วยกันนะ เพราะว่าอีกสองวันก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ละก็อยู่บ้านนะ กินข้าวบ้าน เอาเงินสามวันตัวนี้ไปใช้ดำรงชีวิตข้างนอกบ้านนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยว มาเริ่มต้นนับกันดีกว่า เอ้ยเศร้าเหลือแค่นี้เองจะพอหรือไม่ เอาละค่ะ ขณะนี้ก็นับเงินเสร็จหมดแล้วนะคะ เงินที่มีตอนนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อย กับอีก แปดสิบห้า บาทนะคะ กับระยะเวลาด้วยกันทั้งหมด สามวันนะคะ สามวันนี้เราจะใช้เงินแค่นี้นะคะ มาดูกันว่าจะอยู่ยังไงค่ะ เริ่มต้นวันที่หนึ่งกับภารกิจพิชิตฝันกับรถเจ้ากรรมนายเวร อาหารมื้อแรกของเราในวันนี้คือ ไข่ดาวกับข้าวสวยนะคะ นี่เป็นอาหารมื้อเช้าของวันที่หนึ่งนะ ก็กินแบบง่ายๆนะคะ อันนี้ก็คือเอามาจากที่บ้านนะ ที่บ้านก็คือ มีคนอยู่หลายคนแหละ เขาก็หุงข้าวไว้แล้วเราก็แอปไข่ในครัวมาฟองหนึ่งทอดกินนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกับเงินหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทใช้สามวัน ขวดน้ำเล็กจิ๋ว สองร้อยห้าสิบซีซี ก็น้ำดื่มก็เอามาจากบ้านนะคะ ประเดี๋ยวถ้ามันหมดเราก็ไม่ซื้อหรอก เราจะไปกดที่ตู้น้ำฟรี ของด้านหลังโรงเรียนนะคะ ด้านหลังโรงเรียนเนี่ยจะมีตู้น้ำฟรีให้กดนะ มีน้ำฟรีกินนะคะ อะไรประหยัดได้ไม่ใช้เงินแล้วก็จะทำเช่นนั้นนะ ภารกิจของเราพิชิตฝันกับรถเจ้ากรรมนายเวร ไปกินข้าวเที่ยงกันค่ะทุกคน ออกเดินทางไปกินข้าวเที่ยงนะคะ กล้วยทอดมันทอด เฮ้ย ไม่ได้ไม่พอ เลยไปก่อนนะคะ แล้วนี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราจะมากินกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะไปกินนะ สี่สิบบาท แต่ว่าของเราอ่ะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็น เอ่อ เป็นกุ้งเป็นหมึกก็จะห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวจ่ายตังค่าก๋วยเตี๋ยวเรือกันก่อนค่ะ กระเป๋าตังเราก็มีแต่เหรียญทั้งนั้นนะคะอ่ะช่องนี้ว่างเปล่าแล้วนะคะ ก็เหรียญกองนี้น่าจะห้าสิบบาทแหละนะ เป็นค่าอาหารมื้อแรกแล้วจากเงินที่เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะอ่ะเดี๋ยวนับอีกครั้งนะคะ เพื่อความสบายใจ ของแม่ค้านะคะ ได้มาแล้วนะคะ อาหารมื้อที่สองนะคะ มื้อเที่ยงของวันแรกที่เราเริ่มประหยัดตังค์นะคะ ข้าวไข่ดาวร้อนๆวันที่สองจ้า มื้อแรกก็ฟรีเหมือนเดิมนะคะ ห่อข้าวมาจากบ้าน แล้วนี่ก็คือข้าวเที่ยงมื้อที่สองของวันที่สองนะคะ เมื่อวานใช้ตังไปแค่หนึ่ง ใช้ตังไปแค่ห้าสิบบาทนะคะ เหลือตังหนึ่งร้อยสามสิบห้า และนี่ก็คือข้าวกล่องละห้าสิบบาทนะคะ เป็นไงล่ะ กินไม่หมดนะคะ เหลืออีกครึ่งกล่องนั้น เดี๋ยวเราจะเอากลับไปกินตอนเย็นที่บ้านนะคะ ก็แปลว่าวันนี้ห้าสิบบาทกินได้สองมื้อเลยนะทุกคน mission complete แล้วนี่เราก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือวันที่สามนะ วันนี้นะคะ เอาข้าวผัดมากินนะ จริงๆมันก็เหมือนเดิมแหละ เพราะไข่ลูกเดียวนะ แต่วันนี้เอาไข่มาคลุกกับข้าว แล้วก็ใส่ซอสกลายเป็นข้าวผัดนะคะ ก็มื้อนี้ก็ศูนย์บาทนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรนะ ก็แปลว่าเงินเรายังเหลืออยู่นะคะ จากสองวันที่แล้วเหลือเงินอยู่ตั้งแปดสิบห้าบาทนะคะ เอาละค่ะ แล้วนี่ก็คือร้านประจำของเราร้านป้าออนนะคะ ได้เวลามื้อเที่ยงแล้วนะทุกคน แล้วนี่ก็คือเมนูอาหารของป้าออนนะคะ วันนี้หนูก็จะสั่งเป็นสุกี้แห้งทะเลนะ เปิดกระเป๋าตังก่อนนี่เหลือเยอะเหลือเยอะบอกเลยเหลือแปดสิบห้าบาทนะคะ จากร้อยแปดสิบห้าเหลืออยู่แปดสิบห้าบาท เดี๋ยวสั่งสุกี้ไปกินนะในราคาห้าสิบบาทนะคะ แล้วนี่ก็คือมื้อสุดท้ายของวันที่สามนะ เพราะเดี๋ยวตอนเย็นจะกลับไปกินข้าวที่บ้านนะคะ สุกี้แห้งทะเลถ้วยนี้แค่ห้าสิบบาทนะคะ คือถ้าอยู่บ้านนอกเนี่ยค่าครองชีพมันก็จะถูกนะคะ ก็เอาเป็นว่าภารกิจของเรานะทุกคน ภารกิจพิชิตฝันรถเจ้ากรรมนายเวรทำสำเร็จนะคะ ใช้เงินสามวันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท แถมเหลืออีกตั้งสามสิบห้าบาทด้วยนะ หนูก็มีเงินเอาไว้จ้างรถสไลด์ลากลุงแดงเวลาที่มันเสียกลางทางนะคะ เอาเป็นว่าขับต่อได้อย่างสบายใจ ชโยรักลุงแดงจังเลย เฮ้ยรอลำยองด้วย